คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ
สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับกับสูตร2ตัวล่างสูตรที่2นะครับที่มันเข้าต่อเนื่องจากงวดที่แล้วนะ แต่รู้สึกว่าจะเข้าในตัวกลับนะครับเรามาดูอะไรกันนะครับก็แสดงให้เห็นตั้งแต่17มกราคมแล้วกันนะครับ อันนี้จะบวกเพิ่มในส่วนของงวดเก่าด้วยนะครับเอาแผนงวดเก่ามาคำนวณให้ดูนะครับเพราะว่ายังไม่ได้ ทำการปริ้นเพิ่มนะแต่ว่าทำการคำนวณให้เรียบร้อยแล้วนะครับเรามาดูกันต่อเลยนะครับ ตั้งแต่17มกราคมนะครับแสดงสถิติย้อนหลังให้ดูก่อนละกันเนาะ เพราะว่ามันจะมีทั้ง FC เก่าและ FC ใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะครับจะได้เห็นร่วมกันนะครับ17มกราคมครับเรามาดูนะครับออก491774นะครับและ68ใช่ไหมครับ เราดูในส่วนของแถวบนก่อนนะครับแถวบนก็จะเป็น หลักหน่วยครับของรางวัลที่1นะครับบวกด้วยหลักหน่วยหลัก10ของ2ตัวล่างบวกด้วยหลักหน่วย2ตัวล่างครับบวกรวมกัน4บวก6บวก8ครับได้เท่ากับ18ครับแถวบนก่อนนะได้เท่ากับ18 18นะครับ18บวก2คงที่บวก2คงที่ครับได้เท่ากับ20ครับใส่0ครับบวก1คงที่ได้กับ1ครับบวก3คงที่ได้เท่ากับ4ครับได้0 1 4นะครับ ต่อมาในส่วนแถวล่างกันบ้างครับแถวล่างคือ หลักหมื่นครับ2ครั้งหลักหมื่นบวกกัน2ครั้ง9 2 18ครับบวกด้วย หลักร้อย2ครั้งคือ7 2 14นะครับบวกกัน18บวก14นะครับบวกรวมกันได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย32 32บวก4คงที่ครับเป็น36ครับเป็น36ใส่6ไว้ครับ6บวก1คงที่ได้เท่ากับ7บวก3คงที่ได้กับ0ครับได้670ครับ670แถวบนและแถวล่าง จับคู่กันได้เท่าไหร่เอ่ย จับคู่ได้ก็ได้นี้นะครับ06 07 00 16 17 10 46 47 40นะครับ ในงวดถัดมาออกอะไรเอ่ยออก1กุมภาพันธ์ครับออก589227ครับและ06ครับ ครับ0เข้ามาหลักนี้6เข้ามาแถวนี้ครับเห็นไหมครับ นะครับเรามาดูกันต่อนะครับ1กุมภาพันธ์ครับ แถวบนกันบ้างแถวบนก่อนนะครับ หลักหน่วยรางวัลที่1นะครับคือ7ครับบวกด้วยหลัก10ของ2ตัวล่างครับบวกด้วยหลักหน่วย2ตัวล่างนะครับ7บวก0บวก6ครับได้เท่ากับ13ครับ13บวก2คงที่เป็น15ครับใส่5ไว้บวก1คงที่ได้เท่ากับ6ครับบวก3คงที่ได้เท่ากับ9ครับได้5 6 9ครับ5 6 9ครับเรามาดูแถวล่างกันบ้างแถวล่างก็คือ8ครับ8 2ครั้งครับ8 2 16 8 2ครั้งบวกกันนะครับเป็น16 2บวกกันได้4นะครับ16บวก4เป็นเท่าไหร่20 20บวก4คงที่เป็น24ครับใส่4ไว้บวก1คงที่เป็น5บวก3คงที่ได้8ครับได้4 5และ8ครับ4 5และ8ลองมาจับคู่กันดูสิครับ4 5และ8จับคู่ก็จะได้ไปด้านนี้นะครับเห็นไหมครับ 6 4 6 5 8 9 4 9 5 9 8ครับ ในงวดถัดมาออกอะไรครับ16กุมภาพันธ์ครับออก781 403และ94ครับ2ตัวล่างออกอะไร94เห็นไหมครับ9และ4เห็นไหมครับ2ตัวล่าง นะครับ16กุมภาพันธ์ครับเรามาดูนะครับแถวบนกันก่อนนะครับหลักหน่วยรางวัลที่1ครับบวกด้วยหลักหน่วย2บวกด้วยหลัก10ของ2ตัวล่างบวกด้วยหลักหน่วย2ตัวล่างครับ บวกรวมกัน3บวก9บวก4ครับเป็นเท่าไหร่เอ่ยเป็น16 16บวก2คงที่เป็น18ครับใส่8ไว้บวก1คงที่เป็น9ครับบวก3คงที่ได้2ครับได้8 9 2ครับ8 9 2ในแถวบนนะครับต่อมาในแถวล่างกันบ้างนะครับ แถวล่างเพื่อนำมาจับคู่นะครับหลักเลข8เลขหลักหมื่นครับ2ครั้งบวกด้วยหลักร้อย2ครั้งครับ8 2 16 4บวก4เป็น8ครับ16บวก8เป็นเท่าไหร่เอ่ยเป็น24ครับ24บวก8คงบวก4คงที่ครับเป็น28ครับบวก1คงที่เป็น9ครับบวก3คงที่ได้2ครับได้8 9และ2ครับ8 9และ2ลองจับคู่นะครับจับคู่ก็จะเป็นในส่วนของด้านอีกฝั่งนะครับก็จะได้เป็น8 8 8 9 8 8 2 9 8 9 9 9 2 2 8 2 9 2 2นะครับ ในงวดถัดมาออกอะไร1มีนาคมครับออก8 7 5 9 3 8ครับและ98นะครับ9มาข้างบนนะครับจริงๆมาทั้งตัวโตมาทั้งตัวเตะมาทั้งตัวตรงเลยครับ8 9เห็นไหมครับ นี่ก็ได้นี่ก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าเอาตรงๆก็จะเป็นนี่98นะครับ เรามาดูกันต่อนะครับ1มีนาคมครับออก8 7 5 9 3 8และ98ครับ2ตัวล่างนะครับ หลักหมื่นครับ2ครั้งแถวบนก่อนนะครับหลักหน่วย รางวัลที่1นะครับบวกด้วยหลัก10บวกด้วยหลัก หน่วยครับของ2ตัวล่างนะครับบวก8บวก9บวก8ครับเป็น25ครับ25บวก2คงที่ครับได้27ครับใส่7ไว้บวก1คงที่ได้8บวก3คงที่ได้1ครับ แถวล่างกันบ้างครับแถวล่างคือหลักหมื่นครับหลักหมื่น2ครั้งครับบวกด้วยหลักร้อย2ครั้งครับบวกรวมกัน ได้เท่ากับ32ครับ32บวก4คงที่ครับได้เท่ากับ36ใส่6ครับ บวก1คงที่ได้7บวก3คงที่ได้0ครับได้6 7และ0ครับ6 7และ0จับคู่กันนะครับ จับคู่ก็จะเป็นในด้านนี้ครับ7 6 7 7 7 7 0 8 6 8 7 8 0 1 6 1 7 1 0ครับ ในงวดถัดมาออกอะไรครับ16มีนาคมครับออก503 446และ77ครับเห็นไหมครับ77เข้าตัวตรงเลยอันนี้7บน7ล่างเห็นไหมครับ16มีนาคมครับเรามาดูนะครับหลักหมื่น แถวบนก่อนนะครับหลักหน่วยของรางวัลที่1ครับบวกด้วยหลัก10ของ2ตัวล่างบวกด้วยหลักหน่วย2ตัวล่างครับ บวกรวมกันได้เท่ากับ20ครับ20บวก20บวก2คงที่ครับได้เท่ากับ22ใส่2บวก1คงที่ได้3บวก3คงที่ได้6ครับนะครับและแถวล่างกันบ้างครับมาเพื่อนำมาประกบคู่นะครับหลักหมื่น2ครั้งครับบวกด้วยหลักร้อย2ครั้งของรางวัลที่1นะบวกรวมกันได้เท่ากับ8ครับ 8บวก4คงที่8 8บวก4เป็น12ครับใส่2ครับ2บวก1คงที่ครั้งเป็น3ครับบวก3คงที่เป็น6ครับได้2 3และ6ครับ2 3และ6เมื่อนำมาประกบคู่ ระหว่าง2สูตรก็จะได้เป็นนี้ครับ2 2 2 3 2 6 3 2 3 3 3 6 6 2 6 3 6 6นะครับก็จะได้เป็น2 2ที่เข้าในงวดถัดมาครับของ2ตัวล่างเห็นไหมครับ16พฤษภาคมครับเรามาดูนะครับ แบตเริ่มร้อนแล้ว นะคะ16พฤษภาคมเรามาดูนะครับในแถวบนก่อนนะครับหลักหน่วยของรางวัลที่1ครับบวกด้วยหลัก10ของ2ตัวล่างบวกด้วยหลักหน่วย2ตัวล่างครับบวกรวมกัน5บวก2บวก2ได้เท่ากับ9ครับ9บวก2คงที่ได้กับ1บวก1คงที่ได้กับ2บวก3คงที่ได้กับ5นะครับในส่วนแถวล่างกันบ้างแถวล่างครับก็จะเป็นในส่วนของหลักหมื่น2ครั้งครับบวกด้วยหลักร้อย2ครั้งบวกรวมกันได้เท่ากับ10ครับ10บวก4คงที่ได้เท่ากับ4ครับบวก1คงที่ได้กับ5บวก3คงที่ได้กับ8ครับได้4 5และ8ครับ4 5และ8เมื่อนำมาประกบคู่จะได้เป็นข้างนี้ครับ1 4 1 5 1 8 2 4 2 5 2 8 5 4 5 5 5 8ครับ ในงวดถัดมา1มิถุนายนครับออก8 3 1 5 6 7ครับและ2 4 2 4เข้าตรงครับเห็นไหมครับอันนี้เข้าตัวตรงนะครับ8 3เรามาคำนวณกันต่อนะ1มิถุนายนนะครับแถวบนกันก่อนนะครับหลักหน่วยรางวัลที่1บวกด้วยหลัก10ของ2ตัวล่าง บวกด้วยหลักหน่วยของ2ตัวล่างครับบวกรวมกันได้เท่ากับ13 13บวก2คงที่ครับเป็น15ครับใส่5ไว้บวก1คงที่ได้6ครับ บวก3คงที่ได้9ครับ แถวล่างกันบ้างครับแถวล่างนะครับ หลักหมื่นบวกกัน2ครั้งบวกด้วยหลักร้อยบวกกัน2ครั้งบวกกันได้เท่ากับ16ครับ16บวก4คงที่ครับเป็น20 20ใส่0ครับ0บวก1คงที่ตรงนี้ได้1ครับบวก3คงที่ได้4ครับและนำประกบคู่กันก็จะเป็นด้านนี้ครับ50 51 54 60 61 64 90 91 94ครับ เห็นไหมครับ ในงวดถัดมา16มิถุนายนออก5 1 6 9 6 7และ64ครับ6เข้ามาแถวบน4มาแถวล่างครับ16มิถุนายนครับเรามาดูนะครับ5 1 6 9 6 7นะครับและ64นะครับคำนวณกันต่อนะครับ หลักหน่วยของรางวัลที่1นะครับบวกกันกับหลัก10ของรางวัลที่1หลัก10ของ2ตัวล่างบวกหลักหน่วย2ตัวล่างครับบวกรวมกันได้เท่ากับ17ครับ17บวก2คงที่เป็น17 18 19ใส่9เลยครับบวก1คงที่ครั้งเท่ากับ0ครับบวก3คงที่ได้เท่ากับ3นะครับ ในแถวล่างกันบ้างครับหลักหมื่นบวกกัน2ครั้งบวกด้วยหลักร้อยบวกกัน2ครั้งครับบวกรวมกันได้เท่ากับ20ครับ20บวก4ครับเป็น24ใส่4ไว้ครับบวก1คงที่เท่ากับ5ครับบวก3คงที่เท่ากับ8ครับได้4 5และ8ครับ แล้วนำมาประกบคู่กันก็จะได้เป็นหน้านี้ครับ94 95 98 04 05 08 34 35 38ครับ ในงวดนี้มาตัวกลับครับคือ38 2ตัวล่างออก83ครับถูกต้องนะครับ เรามาคำนวณกันต่อนะครับ
สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลย นะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
ในส่วนของงวด1กรกฎาคมใช่ไหม1กรกฎาคมครับออก3 3 4 7 2 5 8ครับและ83นะครับแถวบนกันก่อนนะครับ หลักหน่วยของรางวัลที่1คือเลข8ครับบวกด้วยหลัก10ของ2ตัวล่างคือเลข8ครับบวกด้วยหลักหน่วยของ2ตัวล่างคือเลข3ครับบวกรวมกันได้แถวบนได้เท่ากับ19ครับ19บวกด้วย2คงที่ครับเท่ากับ19 20 21ครับ21ใส่1ครับ1บวก1คงที่ครั้งนึงเท่ากับ2บวก3คงที่เท่ากับ5นะครับแล้วก็แถวล่างกันบ้างครับแถวล่างคือหลักหมื่นบวกกัน2ครั้งคือเลข4ครับบวกด้วยหลักร้อยบวกกัน2ครั้งคือเลข2ครับ บวกรวมกันได้เท่ากับ12ครับ12บวกด้วย4คงที่เป็น16ครับใส่6ไว้ บวกด้วย1คงที่ได้เท่ากับ7ครับ บวกด้วย3คงที่ครั้งเท่ากับ0ครับได้6 7และ0ครับเมื่อนำมาประกบคู่กันจะได้เป็นคู่นี้ครับ16 17 10 26 27 20 56 57 50ครับ สูตรนี้ยังคงเดินดีอยู่หรือเปล่านะครับก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับฝากในส่วนของการ กดติดตามก่อนอันดับแรกนะครับเพื่อนำไปใช้ประกอบกับสูตรอื่นนะครับจะได้เห็นครบทุกสูตรนะครับ กดแชร์ขึ้น Facebook กดแชร์ส่งให้เพื่อนในไลน์ด้วยนะครับที่สนิทสนมกันนะครับจะได้ปรึกษากันนะครับฝากกดไลค์เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันด้วยนะครับ ถ้ายังไงตรงส่วนนี้ขอให้ท่านรวยๆทุกท่านนะครับแล้วก็นำไปตัดกับสูตรเลขอื่นได้นะครับก็เดี๋ยวรอในสูตรใหม่ด้วยแล้วก็จะมีสูตรเก่าอันนี้สูตรยังลงไม่หมดนะครับในสูตรเก่านะครับเราลงตัวล่างให้ก่อนละกันนะครับ เพื่อที่ท่านนำไปเลือกใช้และนำไปตัดเลขก่อนนะครับโอเคครับสวัสดีครับ